ตรงนี้ให้พี่สอง สี่สิบเนาะคุยกันว่าสามสิบสี่สิบเนาะเอาห้องประชุมสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำมาทำไปก็คือสไตล์
ชลบุรีนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท แล้วก็อันดับที่สามเป็นเชียงใหม่ค่ะ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ห้าล้านคน อันดับที่สามเป็นกาญจนบุรีค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน
สักครู่ยังไม่ถึงยังไม่สุดครับ
อ๋อ เดี๋ยวมันเห็นไม่หมด ครับ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ตรงนี้ให้พี่สอง
นะครับ พี่เอท่านวสันต์นะครับเพิ่งผ่านพ้นนะครับท่านใหม่ก็จะเป็นพี่อ้อมนะครับก็ในโอกาสนี้ ก็เดี๋ยวขอถือโอกาสแสดงความยินดีกับพี่อ้อมก่อนนะครับ ก็จะมี
กิจกรรมแรกเนี่ย หันไปมองทางด้านจอได้นะคะก็จะเป็นเราทำเป็น Travel ten Talk นะคะเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะสื่อสารกับ ประชาชนทั่วไปก่อนว่าเรามีสมาคมเนี่ยนอกเหนือจากสมาชิกนะคะของสมาพันธ์เองแล้วเนี่ยก็จะเป็นประชาชนทั่วไปที่จะได้รู้จัก
ชลบุรีแล้วก็ภาพรวมของประเทศไทยนะคะ จะขอเริ่มที่ภาพรวมของประเทศก่อนนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงแปดธันวาคมนะคะ ตอนนี้เรามีนักท่องเที่ยวสะสมอยู่ที่ สามสิบสองล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะคะ แบ่งโดยที่นักท่องเที่ยวสูงสุดต่างชาตินะคะห้าอันดับแรกเป็น จีนค่ะ หกจุดสาม ล้านคน แล้วก็มาเลเซียนะคะ สี่จุดห้า ล้านนะคะ อันดับที่สามเป็นอินเดียค่ะ หนึ่งจุดเก้า เป็นรัสเซียค่ะ หนึ่งจุดห้า ล้านนะคะ อันนี้ในส่วนของ situation ในประเทศนะคะ ภาพรวมจนถึงเดือน ตุลาคมนะคะ รายได้ของทางประเทศอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง ล้านล้านบาทนะคะ โดยที่เป็นตัวเลข inbound อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหก ล้านคนนะคะ แล้วก็ เป็นนักท่องเที่ยวเป็นตัวเลข domestic นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ห้า ล้านคนครั้งนะคะ
เขาเขียวเนี่ยไปตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะครับ ก็ประมาณ สิบเก้า ปีนะครับถึงได้กลับมา บริหารจัดการสวนสัตว์ที่ ที่เขาเขียวบ้านเกิดนะครับ ก็ไปอยู่อีสานสักสิบห้าปีไปอยู่ใต้สี่ปีนะครับ ก็เลย
แป๊บแป๊บนึงค่ะขอกลับไปก่อนค่ะในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติสามชาติแรกนะคะสามอันดับแรกจะเป็นจีนค่ะ สี่สี่แสนห้าหมื่นคนนะคะแล้วก็มาเลเซียค่ะสี่แสนสองพันคนและอันดับที่สามเป็นอินเดียนะคะหนึ่งล้านหกแสนคน
เรียนให้ทางสมาพันธ์เนี่ยได้ทราบว่าทางเมืองพัทยาจะมีอะไรที่คืบหน้าไปบ้าง อย่างที่เรารู้จักกันดีก็คืองานงานเทศกาลพลุนานาชาตินะครับ ก็จัดทุกปีนะครับแต่จริงๆแล้วเราพยายามที่จะยกระดับงานไปเรื่อยๆ ไปสู่มาตรฐานสากลหรือว่าให้เป็นงานระดับ international ซึ่งเราก็เป็น international แล้วแหละ แล้วรางวัลล่าสุดที่ได้มาเมื่อปีที่แล้วก็คือระดับระดับ world class ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องมาตอนนี้เนี่ยปี หกแปด เนี่ยแล้วทางเมืองพัทยาก็เลยขอให้ทางทีเซ็ช่วยนำเสนอประกวดอีกครั้งหนึ่งในฐานะของระดับโลกในเรื่องของเอ่อทั้งงานเทศกาลเลยนะครับไปสู่ระดับโลกอย่างที่ทาง เอส เอ็ม อี ได้พูดถึงกันแหละว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มี branding อะไรของเราเลยอะไรเงี้ยแต่ในรายละเอียดย่อยลงมาเนี่ยถ้าเรื่องของอีเวนต์หรือ festival เนี่ยเราก็ถือว่างาน International Firework หรืองานพลุนานาชาติของเมืองพัทยาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแบรนด์